วันนี้ขบวนหนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ ดีเซล ดีเซล Hitachi สี่ห้าหนึ่งห้า ออกแล้วครับ สี่ห้าหนึ่งห้า วีดวีดสู้ชีวิตจัด ชานชาลาที่สิบ สี่ห้าหนึ่งห้า ออกแล้ว อุ้ย ริ้วหนึ่งศูนย์เก้าวันนี้มีบนทป ริ้วหนึ่งศูนย์เก้าวันนี้มีบนทปออกวาระใหม่ด้วยนะ สิ้นสุดครับ เครื่องหมายขบวนท้ายขบวนท้ายดีครับ โอเคครับหนึ่งศูนย์เก้าก็มีแค่นี้นะครับ แล้วผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ